มาค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Mom Home Cooking วันนี้คุณแม่จะมาทำพิซซ่าครั้งแรกนะคะ หน้าตาจะเป็นยังไงนั้น จะแปลกแค่ไหนมาชมกันได้เลยค่ะ มาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ขั้นตอนการผสมแป้ง ถ้าเหนื่อยจะทำคนเดียวเนี่ยอย่าลืมชวนลูกชวนสามีมาทำด้วยกันนะ ใส่ยีสต์ลงไปน้ำอุ่นเพื่อให้ยีสต์เจริญเติบโตได้ดี ระหว่างที่รอยีสต์นะคะ เราก็มาร่อนแป้งกันดีกว่า ถ้าแป้งมันลงช้าไม่ได้ดั่งใจใช้ช้อนเขี่ยหน่อยเนาะ หลายคนถามแม่ว่าแม่แม่น้ำมันมะกอกไม่มีใช้น้ำมันหมูได้เปล่า อ้าวเธอนี่มันพิซซ่านะจ๊ะ อาหารอิตาลี เธอจะใช้น้ำมันหมูไม่ได้ ยีสต์ที่แช่เอาไว้ก็ฟูแล้วนะคะ เทลงแป้งที่เตรียมไว้ค่อยๆเท อย่าเทพรวดเดียวนะ เดี๋ยวมันจะนวดยาก อย่าเพิ่งสาบอีแม่ว่าทำไมมันเละๆอ่ะแม่รอก่อนของมันต้องนวดนะจ๊ะ หลังจากนวดไปแล้ว ยี่สิบ นาที ก็ต้องให้หมอนวดนวดแขนไป สอง ชั่วโมงค่ะ เมื่อยมากแม่ อ่ะ เสร็จแล้วพักแป้งให้ฟูเต็มชามก่อนนะ อย่ามัวเมาท์มอยไปแผ่แป้งเป็นทรงกลมตามขนาดของถาดกันดีกว่า ที่เห็นนั้นนิ้วแม่เองไม่ใช่แง่งขิงแง่งข่าแต่อย่างใดนะ <laughs> กดๆให้ขอบมันแบบเห็นขอบนิดนึงนะคะ เพื่อทาซอสจะได้ไม่เลย ส่วนผสมของหน้าก็แล้วแต่ชอบเลยนะ ใครมีไอเดียแปลกๆก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยวไว้ทำใหม่รอบหน้าเนาะกินหมดถาดนี้นี่อย่าลืมไปตรวจคอเลสเตอรอลกันบ้างนะคะ เห็นหน้าแน่นขนาดนี้เนี่ย อย่าเอาไปลองทำขายนะคะ ไม่น่าจะได้กำไรอะไรเลย
Wow.
เอาเข้าเตาอบที่วอร์มไว้แล้ว เสร็จแล้วค่ะ เป็นไงพิซซ่าหนานุ่มของคุณแม่ คือตอนแรกไม่คิดว่ามันจะหนาขนาดนี้อ่ะ อีแม่ทำอะไรผิดไปหรอ ช่วยคอมเมนต์บอกแม่ที อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะ รอบนี้อาจจะดูหนาไปสักหน่อย เดี๋ยวรอบหน้าอีแม่แก้มือค่ะ สวัสดีค่ะ